ไปดูหิมะตกหนักที่อิสตันบูลส่งผลกระทบกับเที่ยวบินรวมถึงข่าวภูมิอากาศอื่นๆกับ NOW WEATHER ครับ
ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER กับผมอิทธิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันที่หิมะตกหนักในนครอิสตันบูลของตุรกีนะครับทำให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า 300 เที่ยวครับ หิมะที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้สนามบินนานาชาติต้องยกเลิกเที่ยวบิน 315 เที่ยวบินและคาดว่าสถานการณ์หิมะตกหนักจะยืดเยื้อต่อไปถึงสัปดาห์หน้าสายการบินแห่งชาติตุรกีประกาศแจ้งผู้โดยสารให้ตรวจสอบและยืนยันเที่ยวบินก่อนที่จะเดินทางเพื่อไม่ให้เสียเวลารัฐบาลตุรกีประกาศให้สถานศึกษาหยุดการเรียนการสอนนอกเหนือจากหน่วยราชการหน่วยธุรกิจต่างๆที่ต้องปิดชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากหิมะตกหนักครั้งนี้ และมีรายงานด้วยนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุจราจรเล็กๆน้อยๆจำนวนมากแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ กลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยครับความกดอากาศสูงยังคงปกคลุมอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานช่วงเช้าวันนี้และณเวลานี้ยังมีอากาศที่เย็นลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณของยอดภูและยอดดอยยังคงเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งซึ่งบางๆนะครับบริเวณของพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ยังอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับที่จังหวัดเชียงราย 9 องศาเซลเซียสครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับความกดอากาศสูงก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงครับก็ทำให้มีหมอกจัดในตอนเช้านะครับส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนนะครับตั้งแต่ช่วงของวันนี้นะครับไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับสืบเนื่องจากลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยมาปกคลุมครับก็จะทำให้พื้นที่ทางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างภาคกลางมีฝนนะครับ หลังจากนั้นครับสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้จะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดที่จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจะมีความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับที่จะแผ่ลงมาปกคลุมและถือว่าเป็นลมหนาวที่แรงที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมานะครับก็จะทำให้พื้นที่บริเวณของพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงไป 3 องศาเซลเซียสและลมหนาวระลอกนี้นะครับก็จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครครับทำให้พื้นที่กรุงเทพมหานครในรอบนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 นะครับเริ่มจากวันที่ 15 อุณหภูมิต่ำสุดกรุงเทพมหานครจะอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสวันที่ 26 นะครับจะถือว่าเป็นวันที่หนาวที่สุดนะครับตั้งแต่เข้าฤดูหนาวมานะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ราวๆ 17 องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นวันที่ 27 ครับอุณหภูมิก็จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นครับอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆครับทำให้ในช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่คงจะต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นครับโดยเฉพาะบริเวณของภาคเหนือภาคอีสานครับเรียกได้ว่ารอบนี้นะครับจะเป็นหนาวส่งท้ายปลายฤดูที่จะเกิดขึ้นในปี 2559 ครับส่วนเมื่อลมหนาวกำลังแรงนะครับก็ทำให้ต้องจับตาพื้นที่บริเวณของทางภาคใต้ครับลมทางด้านมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับก็จะพัดนำความชื้นครับมาปกคลุมบริเวณของทางพื้นที่ภาคใต้ทำให้พื้นที่ภาคใต้จะกลับมามีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับคลื่นลมจะสูง 2-3 เมตรครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของคลื่นลมแรงที่จะซัดชายฝั่งรวมถึงการเดินเรือต้องงดเดินเรือในช่วงนี้นะครับและปิดท้ายกันที่พยากรณ์อากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้าทางตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 3 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตกเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่นครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษมีฝนตกนะครับอุณหภูมิยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นส่วนมากฝนเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรครับ ปิดท้ายกันที่ภาพความสวยงามของดอกไม้ดอกแรกบนสถานีอวกาศของนาซาที่นักบินนาซาได้เผยแพร่ภาพนี้นะครับเป็นดอกบานชื่นครับซึ่งถือว่าปลูกนอกบรรยากาศของโลกนะครับสกอตต์เคลลี่นักบินอวกาศของนาซาได้โพสต์ภาพดอกไม้นี้แล้วก็ระบุนะครับว่าเป็นดอกไม้ดอกแรกนะครับที่ปลูกบริเวณของพื้นที่อวกาศครับซึ่งถือว่าปลูกได้ยากนะครับก่อนหน้านี้มีการทดลองปลูกพืชผักกันแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืนยันได้นะครับว่าสามารถรับประทานได้ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จครับในการปลูกผักกาดหอมครับและคาดว่าจะประสบความสำเร็จในการปลูกมะเขือเทศในปีหน้าครับการปลูกพืชนอกโลกนี้ยังมีปัญหาอีกหลายประการนะครับเช่นสภาพอากาศชนิดสุดขั้วแต่ขณะนี้สถานีอวกาศนานาชาตินะครับที่โคจรอยู่ในระดับต่ำครับก็สามารถที่จะควบคุมสภาพบรรยากาศความร้อนและความชื้นให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER ครับ
ครับน่าคิดเหมือนกันนะครับว่านอกจากดอกไม้ที่ปลูกบนอวกาศได้ต่อไปจะปลูกอะไรที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้ไหม
ครับผม อาจจะมีการพัฒนาได้ในอนาคตนะครับอย่าลืมนะฮะ สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ส่งใจไปเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะฮะลุ้นกันถ้าเกิดบ้านใครมีจอ2จอก็ต้องลุ้นจอหนึ่งดูทีมชาติไทยกับเกาหลีเหนืออีกจอหนึ่งต้องไปดูญี่ปุ่นกับซาอุดิอาระเบียต้องลุ้นให้เราสามารถชนะเกาหลีเหนือได้นะฮะในนัดนี้แล้วก็ลุ้นให้ญี่ปุ่นชนะซาอุสกอร์เยอะๆหน่อยแล้วกันเผื่อผลต่างประตูได้เสียจะได้วัดกันสุดท้าย
ครับ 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 เกาะติดกันที่หน้าจอทีวีนะครับคุณผู้ชม